สวัสดีครับ อยู่กับชอช่างเตี้ยนะครับ คลิปนี้มาดูงานด่วนหน้าอู่ครับ รถน้องเสม ร็อกกี้ 195 สวยนะครับคันนี้ ซื้อต่อมือเขามาเขาบิ้วมาขาย รถน้องเสม วิ่งหินวิ่งทรายนะครับ สอบถามได้ราคา มิตรภาพ วันนี้เป็นไรนอ แล้ววิ่งได้ไหมนี่
แล้วดูลมมันไม่รู้มันรั่วตรงไหน
อ๋อเห็นว่าลมรั่วนะครับลม ขึ้นช้า แต่เราก็ไม่ค่อยรู้นะครับเราไม่ใช่ช่างเครื่อง นี่ครับสวยงามนะครับ สวยงามสไตล์ชุมพล วนท่อมาแล้วครับ เสียงแปรดเลย กระบอกเหลือง สวยนะครับสีนี้ถ้าเห็นใกล้ๆมันจะมีเม็ดมุกเม็ดประกายประกายนะครับ เรียกว่าสวยนะ สว่างดี โอ้ท่ออะไรนี่เนี่ยเขาเรียกท่ออะไรอ่ะ
มาแล้วบอกพี่ น่าจะแท่นเบรกเลย แท่นล่าง
ขึ้นแล้วนี่ เออไม่ใช่ตัวนั้นนี่
ไม่แท่นเบรกเมื่อกี้มันรั่วที่ไอตัวล่างนะ เหยียบก็ นี่มาปั๊มเนาะน่าจะตัวนั่นแหละ แตรสายแตรไม่รู้รั่วนะ อะไรนะ
คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เสม
65
650,000
เดี๋ยวไปโอนอีก
ยังไม่โดนอีก หมดอีกเท่าไหร่ถ้าโอน
3-4 หมื่น ถอดออกหมดนี่
แล้ววันนี้เราทะเบียนของอะไร
สระบุรี
ก็ใช้ของเขาไปเรื่อยๆก่อนยังไง
นั่นแหละหาเงิน
เอาเราโอนเป็นของบุรีรัมย์
ใช่
ไม่ต้องรีบลงกันเนาะ อยู่ไหนมันเสียเงินเหมือนเดิมเลย ทะเบียนไหนก็เสียเงิน มันในการเลยต่อพรบเหมือนกันเลยเว้ย แต่ถึงเวลาเราก็ต้องอยากโอนมาเป็นบ้านเราเนาะ
นั่นแหละ 3-4 หมื่นเลย
โอ้
รถที่ไปด้วยกัน
ท่อกรวยนะครับนี่
ไม่มีแล้วครับ หินมันชอบหล่นใส่ครับ
<laughs> 650,000นะครับ ไม่รู้แพงหรือถูกครับผมก็ไม่ใช่คนเล่นรถ เอาหินเข้า
เข้า
<laughs> เอาไอ้นั่นมาใส่ก่อนนะเอามาคลุมเวลาวิ่งเอาแง่น่ะ ตะข่ายอ่ะ
ละลาย
ตะข่ายไงตะข่ายเหล็กอ่ะ
ท่อเล็กนี่นะไม่ดูคนนอก
<laughs> นี่ครับที่เก็บหินยังดีเลย ลงน้ำหน่อยสิ ลงน้ำหน่อย
ฮะ
ลงน้ำหน่อย
ใช่อยู่มาคืนแล้ว
ลายธงชาตินี่เป็นที่ยอดนิยมเลยนะครับ ไม่ว่าแต่คันไหนก็คิดอะไรไม่ออกก็ต้องลายนี้ไปก่อนครับ
ใช่
อูช่างวาครับอ๋อซื้อมาจากอูช่างวา
นั่นแหละ
อ๋อ สวยงามนะครับ สำหรับคนชอบล็อกกี้ก็ น่าจัดอยู่ราคาประมาณนี้
ไปพี่ไปวิ่งหินไหมเนี่ย
ฮะ
ไปวิ่งหินไหมล่ะ
ว่าอยากไปอยู่ไม่นั่นหรอกเดี๋ยว
นี่อยากเอาโทรศัพท์ใหม่ตัวนี้
เอา สวยงามครับ ชุดแต่งก็มี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วย